งานก็ ไม่ งานไม่ค่อย ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ด้ามอันนี้ด้ามเป็นไม้ฝักก็เป็นไม้รัดด้วยหวายเคลือบด้วยแลกเกอร์นะฮะ ครับแต่ว่าเขาบอกว่า เขารับมาจาก หลวงพระบางเวียงจันทร์อะไรเงี้ย ครับแต่ผมดูราคามันก็ยัง แพงอยู่เนาะ หินก้อนละหน่วย10 ร้อยพันหมื่น 30,000 หมื่น 3 3 9ก้อนละ90 บาท ก้อนละ90 บาท ครับงานก็อันนี้ก็เป็นมีดดาบ มีดดาบนะครับ มีดดาบ มีดดาบนะครับ เป็นมีดดาบ ก็เป็น งานเหล็กเป็นมีดดาบนะครับ เป็นมีดดาบอันนี้ก็ลวด พัน อันนี้ก็น็อตปูเกลียว งาน ไม่ละเอียดนะครับงานถือว่าไม่ค่อยละเอียดแต่ว่าอาจจะเป็นของฝากของประดับอะไรอย่างเงี้ยซื้อไปฝากกันในประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมดูราคาซิว่าราคาประมาณไหน หน่วย10โอ้ย 300,000 300,000ครับ แสนละ300 33โอ้ยอันเป็นพันเลยเหรอ ราคาก็ไม่ถูกนะครับนี่เราจะเห็นรถ ที่วิ่งขึ้นมานะครับรถบรรทุกยังวิ่งตลอดเส้นทาง ก็พามาดูครับ สินค้าข้างทางวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็พามาดู ว่ามันมีอะไร นี่ก็200,000 แสน ก็ไม่ถูกนะ300,000ก็600ยังไม่200,000 200,000อันนี้คมหน่อย เป็นไม้เนี่ยด้ามเป็นไม้นะ200,000อันนี้ 300,000โอ้ยไม่ถูกอ่ะ แสนละ300 200,000 600ไม่ถูกอ่ะแพงเหมือนกันนะ
แล้วก็ตัว barrier ก็จะเป็น
ผมว่า น่าจะแพงอยู่
สี่เหลี่ยมๆตันๆนะฮะไม่เหมือนถนนไทย
แม่ค้าเขาแต่งหน้าอยู่ครับเขาอายครับไม่กล้าออกสื่อ ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องอายหรอก อันนี้ชาใช่ป่ะ
นั่นแล้ว
อันนี้ชาปลูกจากบนดอยนี่ป่ะ
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยใส่สารพิษป่ะ
แล้ว บ่
เห็นไหมคะน่ารักนะเดี๋ยวไหมคะเขากำลังเสริมสวยเพิ่งตื่นเลยเด็กยังว่าตื่นสายเมื่อคืนหนีเที่ยว เมื่อคืนเจ้าหนีเที่ยวกันบ่
น้องนี่
เออไปเที่ยวสิแล้วไม่ตื่นสายทำไมเพิ่งแต่งหน้าเพิ่งอาบน้ำ
บ่ มันวันนอก พัดแน่นี่
หนูเป็นเผ่าอะไรนะที่นี่เรียกเผ่าอะไรนะ สาว นี่เขาเรียกเผ่าอะไรมง มง มงหนูชื่ออะไร คุยด้วยหน่อยคุยด้วยหน่อย คุยด้วยหน่อยหนูชื่ออะไรนะครับแม่ค้าข้างทางตอนนี้ ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
ซื้ออะไรยังซื้อยัง
โอ้เดี๋ยวต้องไข่แก
อายอายเหรอแม่ค้าแม่ค้าเขาอายแม่ค้าสวยนะแม่ค้าข้างทางน่ารักมากนะยิ้มแย้มแจ่มใส ใครผ่านมาผ่านมาก็ นะมาแวะอุดหนุน สาวๆก็ได้นี่เป็นเผ่ามงใช่ไหม
โดยไม่เล่า
มงมงเนาะ ใช่นี่หนูชื่ออะไร
โอ้ธรรมดาไทยกว่า
เวลาเขาพูดกันเราก็แปลไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ เขาเอาเปรียบเราอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะผมจะพาเดินดูตลาดข้างทางนะเดี๋ยวขายใบชาใบชาที่ปลูกอยู่บนภูเขาเหรอหนูปลูกภูเขาไกลไหม
ตาม ลงแม่น้ำ สร้างนี่ตามลงแม่น้ำ
ลงแม่น้ำ
นะ
อ๋อตรงที่ปลูกในที่มันเป็นแม่น้ำมีน้ำด้วยไง
บ่มีแม่น้ำใหญ่แล้วก็อยู่ทางข้างนึง
อ๋อริมแม่น้ำอ๋อริมแม่น้ำใหญ่ อ๋อ โอเคโอเค ครับ ครับแสดงแม่ค้าเขาเพิ่งตื่นนะตื่นสายหน่อย 80,000เฮ้ย 280,000 100,000 100,000ก็ 100,000ก็300มันบอก
บ่แม่น400
100,400อ๋อบนดอยนี้เขาอัตราแลกเปลี่ยนแสนละ400ก็คือ250นะครับใครที่มาซื้อของบนนี้นะครับมันไม่ได้เหมือนเวียงจันทร์หรือหลวงพระบางก็คืออัตราแลกเปลี่ยน300นะครับ บาทละ300กีบแต่ข้างบนนี้ก็คือว่าเขาเดินทางไกลเนาะเขาต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วก็แสนละ
ก็ไล่280,000
อ๋อได้280,000อ๋อ
แปดกับ
อะไรประมาณนี้ ครับผมก็จะพาดูนะครับนี่ก็เป็น นะครับ พอดีผ่านทางผ่านพอดีก็ นะครับไม่รู้จะเก็บอะไรมาฝากเรื่องราวเพราะไม่ค่อยได้มาบ่อยเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นเครื่องจักสานของเขา อ๋อเป็นเครื่องจักสานอ๋อไอ้ตะกร้าเก็บใบชา กร้าที่เอาไว้เก็บใบชานะครับเนี่ย อันนี้งานละเอียดงานสวยเลยทีเดียว ใช่ใช่อันนี้งานสวยด้วยเขาสานเสร็จแล้วเขาก็ อันนี้งานละเอียดงานสวยเลย งานฝีมืออันนี้เขาสานเสร็จแล้วก็เขาก็ มีการ ลมควันนะครับที่เราเห็นสีน้ำตาลสีไม่ไหม้เนี่ย เขาลมควันเหมือนบ้านเรานะฮะกันมอดกันปลวกมันกินอะไรประมาณนี้ครับผม นะครับประมาณนี้ครับ นี่หินเขาบอกว่าหินมาจากในภูเขาแล้วก็มานั่งเจียให้คนแก่คนเฒ่าเจีย นะครับก็มีราคาหลายราคาเนี่ยตามที่เห็นนะ ราคานี่ 5,000 ก็ 20 บาท นี่ก็มี ผลไม้ พื้นถิ่นเขานี่ลูกอะไร ผมไม่รู้จักครับลูกอะไร นี่ลูกอะไรอ่ะเจ้า มันคือลูกอะไรอ่ะ มันคือลูกอะไรอ่ะ
เอ
ฮะ
ซิน มักซิน
มักซิน มักซิน
เออ
มันกินได้เหรอเขาเอาไปทำอะไรกิน
กินได้
กินได้
อืม
แม่ค้าเขาอ่านเขาปิดหน้า อะไรวะเขาไม่ค่อยสวยใช่ป่ะ
บ่ได้ลันหน้า
อ๋อเขาไม่ได้ล้างหน้า เอาไปกินอะไรมันกินตรงไหนมันเนี่ยแปลก
กินอันนี้ เอาเอ
มันกี่บาทเนี่ยอันเนี้ย
จะป่ะ
เป็นเงินกีบจะกีบ
อันนี้5,000
อ๋อ 5,000 ก็เท่ากับ20 บาท
อืม
เราอยากรู้เราก็จะซื้อไปดูเนี่ยเราก็ ไม่มีเงินกีบด้วยเงินกีบหมดละเดี๋ยวดูก่อน มีเงินกีบหรือเปล่าอยากรู้ว่ามันคือลูกอะไร เอ้ยมีเงินกีบพอดีเลย เอาอันสวยๆผมอยากรู้มันคือลูกอะไรอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนะครับผมก็ไม่รู้เอาไปกินยังไงอ่ะ
ไปเอ จะขึ้น ให้จินนี่กินก็ได้ไอ้
เดี๋ยวนะ
ไอ้เขียนแล้ว ให้จิน
ผมจะซื้อนะครับก็
จะ
5,000 5,000 ก็คือ 5,000 กีบนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อด้วยผมอยากรู้ ว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้ย
มันจะรสชาติเป็นยังไง
ไอ้ให้จินนี่เอ
นะ เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ ไหนดูข้างในดิผ่าดูข้างในมันหน่อยได้ปะ อ๋อเวลาหั่นแล้วมันมียางออกมาด้วย มันลูกอะไรอ่ะผมก็เด็กบ้านนอกแต่บางทีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันว่ามันคือลูกอะไร
ซอเอเป็นนัวเกลือได้
น้องเขาบอกให้ใส่แป้งนัวใส่เกลือ
นับเพชร
ใส่หมักเผ็ด
น้ำตา
น้ำปลาเข้าไป
น้ำตานี่กินให้แซ่บ
เผ็ดโค้ เปรี้ยว รสชาติมันก็เปรี้ยวๆแล้วก็มีความ มีฟันเฟื่อนๆฝาดๆนิดนึง
เอาหน่อแล้วก็เยอะเนาะ
เปรี้ยวโคตร เปรี้ยว อันนึง อุดหนุนนะ
ไอ้อยู่ประเทศไทยเด้
แม่แล้วค่อยมาจากประเทศไทย
อืม
รักภูมิประเทศประเทศลาว
อืม
ก็เลยมาเที่ยวประเทศลาว
อืม
พักผ่อนอะไรเงี้ยยามว่างอ่ะ 5,000 กลีบ
เข้าใจเลย
และแล้วเราก็ได้สิ่งที่เราอยากเห็น
ถ่ายรูปวะ
แม่แล้วถ่ายคลิปวิดีโอเมื่อยบ่ครับไปเอามาแต่ใส่
เฮ้ย
เอามาจากไหนข้างล่างเหรอ
นี่
อ๋อห้วยนี่บ่
หนองปลานี่
โอ้หนักอะ
เอาไปรอในห้องน้ำ
อ๋อเอาไปกินหรือไปอาบ
เอาไปใส่ ไปก่อห้องน้ำเด้อ
อ๋อไปทำก่อห้องน้ำ
เจ้า
อ๋อ นี่แหละวิถีชีวิต คนบนดอยนะครับ พวกเรานะทุกวันนี้ บางคนชอบ